ครับก็ส่วนแรกเลยครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันก็คือเรื่องของจะงอยปากด้านหน้าตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับจะงอยปากนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีความมนมากกว่าของเดิมครับ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบแหลมๆตรงๆแหลมๆตรงๆ แต่อันนี้เพื่อนๆครับ มันมีลักษณะโค้งมนมานิดนึงนะครับ โค้งลงมานี่เห็นไหมนะเพื่อนๆโค้งลงมาครับแล้วก็จะเป็น มนๆแถวๆนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเขาใส่ไฟหน้าใหม่แล้วก็ไฟ daytime ใหม่นั่นเองครับ และอีกส่วนหนึ่งครับนี่ก็คือนี่ หัวกันดั้มครับที่ผมบอกครับนี่ครับ ลักษณะของมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็น นี่เป็นป้านๆครับ เป็นมนๆนะครับ คล้ายๆกับตัวเก่านะครับ คล้ายๆกับปี 2019 นะครับ แต่ที่ต่างกันคือเรื่องของไฟตรงนี้ครับ ถ้าเป็นของเก่านะครับ ถ้าเป็นของเก่าเนี่ย มันจะเป็นลงมาอย่างนี้ เป็นลงมาอย่างนี้เลยใช่ไหมแต่อันนี้ครับเขาทำมาปุ๊บแล้วก็หักเป็นไฟนะครับ หักลงมาเป็นไฟเป็นแบบมุมแบบ พูดไม่ถูก ลักษณะถ้าดูตรงๆ มันจะเหมือน กันดั้มตาเดียวนะครับไอ้ตาเดียวผมก็ไม่ใช่แฟนกันดั้มครับไม่รู้เขาเรียกอะไร ลักษณะหน้าตาเนี่ยจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นของเก่ามันจะเป็นลงมา แล้วก็ตัดมาตรงๆนะครับ แต่นี่จะเป็นตัดแบบตัดชึบลงมาอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะคงจะคล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆเดิม แต่ว่ามันจะมีความ สั้นลงกว่าของตัวปี 2019 นะ นิดนึงนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ครับ นี่ ส่วนตรงนี้แน่นอนไม่เห็นอยู่แล้วครับ ไม่เห็นอยู่แล้ว ให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ นี่ ตรงข้างล่างนี้ครับ เพื่อนเห็นไหม มันมีอกไก่ อกไก่นะครับ เพื่อนๆ มันมีอกไก่แล้วนะครับ ช่วยเสริมความเป็นรถสปอร์ตเนี่ยให้กับเจ้าตัวเนี้ยได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าของเก่า พูดตรงๆนะ มันไม่เชิงว่าเป็นอกไก่ มันไม่เชิงว่าเป็นอกไก่ฮะ มันจะเป็นลงมาตัดแบบ ชิ้นเดียวลงมาใหญ่ๆนะครับ อันนี้มันก็ แยกส่วนได้นะครับ มันไม่ใช่เป็นแบบแท่งมันเป็นแบบ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาจะเรียกแบบปื้นๆป้านๆแผ่นเดียวใหญ่ๆ ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัดมาฟับๆทำให้มันดูลักษณะเป็นอกไก่ แต่ว่าก็ไม่ได้เต็มเหมือนรถสปอร์ตเขานะ ถ้าเป็นรถสปอร์ตก็จะเต็ม อันนี้ก็จะมีออกมานิดหนึ่งนะครับ มีออกมานิดหนึ่งนะครับ ตามที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นนะครับ เห็นไหม มันก็ถือว่า เพิ่มความสวยได้ ดีกรีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ที่เด็ดที่สุดที่ไฮไลท์ที่สุดที่ผมชอบที่สุดนะครับ และก็อยากจะให้มันทำอย่างเงี้ยมาตั้งนานแล้วนะครับ นั่นคือ ช่วงท้ายนะครับไปดูกัน ช่วงท้ายนะครับ ช่วงท้าย เอาเบาะก่อนเลยแล้วกัน เบาะนะครับ เบาะนี่ก็จะเป็นเหมือนเดิมตอนเดียวนะครับ เห็นไหม ตอนเดียวแต่ว่ามันจะเป็น2ระดับเห็นไหมอันนี้คือส่วนคนนั่งนะครับ แล้วก็จะมีปาดมานิดนึงนะครับ จะมีปาดมานิดนึงตรงส่วนนี้ครับ แล้วก็จะเป็น เชิดๆออกเชิดๆหน่อยนะครับ ออกเชิดๆหน่อยนะครับ แล้วก็สุดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จับกันตกนะครับ การออกแบบส่วนเบาะตัวเนี้ย มันจะทำให้ดูเหมือนรถของเราเนี่ย มีตูดมดนะครับ มีตูดมดเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ ให้ไปดู Aerox นะครับ ให้ไปดู Aerox จะเป็นแบบนั้นครับ แต่ว่าเบาะเนี่ย เบาะ คนซ้อนเนี่ย มันจะต่ำกว่า Aerox นิดนึงนะครับ มันจะไม่สูงเวอร์เท่ากับ Aerox นะครับ Aerox นี่สูงเวอร์มากนะครับ แล้วก็ ที่เปลี่ยนแล้วก็ที่ว้าวนะครับ ก็คือช่วงไฟท้ายตรงนี้ครับ เห็นไหมช่วงไฟท้ายตรงนี้นะครับ มันจะมีความ กระดกตูดขึ้นนะครับ กระดกตูดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดโค้งออกมาครับ เห็นไหม นี่ครับ ช่วงท้ายครับ กระดก ตัดช่วง ซึ่งอารมณ์คล้ายๆของมันเนี่ย บอกเลยเลยว่าเป็นเหมือนตัวพี่นะครับ เป็นเหมือนรถตระกูล R Series ครับ ไม่ว่าจะเป็น R15 นะครับ R6 R1 นะครับ ให้อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ ดูแบบนี้นะครับ เห็นไหม เพื่อนๆเอารูปมาเทียบกันได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น R1 R6 หรือว่า R15 เนี่ย รูปตูดของมันเนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ โค้งมาตัดฟุบขึ้นนะครับ แล้วก็มีตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเก่า ถ้าเพื่อนๆจะเป็น ถ้ามันจะเป็นตัวเก่าเนี่ย มันจะมาอย่างนี้ ฟืบ ฟืบ แล้วก็จะมีตัดมานิดนึง แต่ช่วงท้ายเนี่ยจะยาว แล้วก็จะแหลมแหลมไปอย่างนี้เลยฟับนะครับ อันนี้มันจะเป็นตัดขึ้นมานะครับ สไตล์ R Series นะครับ ส่วนไอ้ตรงท้ายครับ ตามจริงมันจะมีบางโคนที่เอาไว้ติดป้ายทะเบียนครับ ยาวๆมาอย่างนี้นะครับ ยาวๆมาแล้วก็ตัดลงตรงล้อนะครับ แต่นี่ครับผมเอาออกไปแล้วครับ เพราะว่ารถทรงนี้ครับ เอาออกเนี่ย มันจะสวยกว่าใส่เยอะเลยครับ เหมือนรถสปอร์ตนั่นแหละนะครับ ก็เลยเอาออกไปครับ มันก็เหมือนรถ Exciter ที่ผมขี่อยู่ประจำแหละ ผมก็เอาออกครับ แล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนตรงล้อแทนนะครับ ก็ เพิ่มความสวยความหล่อของรถได้อีก หลายเท่าเลยนะครับ การเอาบางโคนเนี่ยออกนะครับ เนี่ยแหละนะครับ เอามาให้ดูกันนะครับ เรียกว่าคันปาก คันปากมาก คันปากว่าต้องแก้ไขเนี่ยนะครับ แล้วก็ เรื่องวงล้อเนี่ย มันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วงล้อเดียวกันเลยนะครับ วงล้อเดียวกันเลย คงไม่ต้องไปพูดอะไรมาก แต่ที่เปลี่ยนไปนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปคือเรื่องของจานดิสเบรกตัวนี้นะครับ จานดิสเบรกตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จานดิสเบรกตัวนี้ มันจะ โป่ง มันจะโป่งมากกว่าตัวเก่านะครับ เห็นไหม ช่องระหว่างดิสเบรกนะครับ มันจะมีจานดิสนี่ตัวนี้เขาเรียกว่าจานดิสนะครับ จานดิสนะครับ แล้วก็จะเป็นช่องที่เขาไว้ยึดกับ ตัวล้อแม็กนะครับ ช่องตัวนี้มันจะมีความ ใหญ่มากกว่าตัวเก่า ของตัวเก่าเนี่ยมันจะเหมือนเป็นจานกลมๆเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนจานกลมๆเลย รูก็จะเป็นเล็กๆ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 นะครับ แต่ขนาดยังเท่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมมาคือปั๊มเบรก เปลี่ยนใหม่นะครับ ก็เนี่ยครับรีวิวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เรียกได้ว่า คันปากมาก คันแบบคันยิบๆเลย อันนี้ผมต้องพูดเสียงเบาครับ เพราะว่ามันดึกแล้วนี่ครับ คนเขานอนกันนะครับ ไม่งั้นลั่นบ้านแน่นอน <laughs> ก็เอาแก้คันปากไปก่อนนะครับ แก้คันปากไปก่อนนะครับ <laughs> ป่านนี้คนดูคงจะด่าผมแล้วมั้งมึงรีวิวอะไรของมึง <laughs> ก็เนี่ยนะครับ ครับก็รีวิวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับผมแหละว่าจะรีวิวอะไรเนาะ <laughs> ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ใครไม่ชอบก็กด unlike ไปเลยนะครับ ไม่สนไม่แคร์ no สน no care ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้ดูกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายนะครับ นี่เรามาอยู่กับไฟหนึ่ง